อันยองนี่ค่ะ
Selamat datang สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่รายการ Money Happy Channel และเรากลับมาอยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยแบบนี้อีกแล้วพวกเราจะไป โอ้เราจะไป
ไข่ยาว
เขาใหญ่2 วัน 1 คืนอีกแล้ว ซึ่งครั้งนี้เราไปในฐานะพี่ม.2 แล้วเราก็จะทำหน้าที่ที่มันมากกว่าปีแล้วที่เราอยู่แค่ม.1 เท่านั้น ก็ไปดูกันว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าขนาดเสื้อเนี่ยเรายังเปลี่ยนไปเลยเห็นไหม นี่
เชียร์นักบอล
โคตรจะเท่
โรนัลโด
โอ้
โรนัลโด
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราไปกาญจนบุรีเราใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงคะ
กี่ชั่วโมง 3-4
3-4เหรอ คือครั้งที่แล้วเราไปกาญจนบุรีเราใช้เวลาเดินทางไปหมด4 ชั่วโมง แต่ครั้งนี้เราจะใช้ 5 5
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Pop It นี่คือสีอะไร ไม่รู้ว่าสีส้ม ไปซื้อตามกันนะ69 บาท bye bye
และก็ผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่เราออกจากโรงเรียนมา ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน เราไม่เป็น เราก็ได้ทำการแวะ ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งใช่
ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่เอ่ยนามรอสปอนเซอร์เข้าเหรอ
ไม่เอ่ยนาม ใช่ ได้อะไรมาเนี่ยโอ้โห
ได้ใจ
โอ้ยอยู่ในก้างฟันดังด้วย
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้มันนี่ happy channel
ใช่ครับ
แล้วมึงไป ผมดีเจคุณรู้เปล่า
เราก็จะเดินทางต่อไปนะคะ จนถึงเขาใหญ่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเราแวะปั๊มก่อนก็ ไปกันต่อ
นี่เดี๋ยวมายากลให้ดูนะ
วันทยา
Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy
ตอนนี้เราก็
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเรา ลงไปเก็บของกันทุกคน
จริงเหรอ
ลงไปดูสถานที่ว่าตอนนี้เป็นไงเพราะว่ามองไม่เห็นเลยเนี่ย แต่ว่าที่รู้คือต้นไม้เยอะมาก อะไรเนี่ยสง
ความสัมพันธ์กูคืออะไรวะ
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
ดูหน้าปิมดิ
ไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง6 นาที เขาก็ได้ทำการปล่อยให้เรามารับประทานข้าวกัน
รับประทานอาหาร
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปหาเขาอีกทีตอนบ่ายโมง โดยกฎเหล็กที่นี่ของเขาก็คือมีอยู่ว่าเราห้ามพูดคำหยาบ แหม่ทำง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
ง่ายจริงๆเราไม่พูดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งทริปนี้เราจะพูดแต่คำที่สุภาพไพเราะใช่ไหมพัฒนัน
ถูกต้องแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะไปรับประทานข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาสัมมนากันที่เดิมที่แห่งนี้ไปกันครับทุกคน หากพัฒนันนายไม่ล้างมือน่ะแบคทีเรียที่อยู่ในมือนายมันจะลงไปในข้าว
ไม่เป็นไร
กระผมล้างทำไม
แบคทีเรียเป็นภรรยาของผมเอง
น้ำเย็นมากเลย
สวัสดีต้องเวท
และนี่ก็คือ อาหาร นั่นแหละ ใช่ โอเค everybody แล้วผมกำลังจะทำการกิน อร่อย และนี่ก็เป็นน้ำแข็งใสที่รังสรรค์ด้วยฝีมือข้าพเจ้าเอง สวยงามระดับมิชลินสตาร์8 ล้านดาว ตุ้มและตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะไปทำกิจกรรมที่ฐานกัน ซึ่งมีมากมายหลากหลายกิจกรรม เพราะฉะนั้น ลุย แล้วก็จบไปแล้วกับฐานที่หนึ่งก็คือเขาเนี่ยให้เราออกแบบกระดาษเป็นยังไงก็ได้ให้มันแบบว่าตกลงมาช้าที่สุด ซึ่งของเราตกเป็นลำดับที่เท่าไหร่สอง ดีนะไม่ตกอันแรกอ่ะ ก็นั่นแหละไม่เป็นไรนักวิทยาศาสตร์เขาต้องทดลองหลายรอบ เดินเดินแทนแทน นี่นะคะผม เราก็ได้มาแล้วกับการทำผ้ามัดย้อมด้วยตัวเอง เป็นฐานที่สองก็ได้ผ้ากลับบ้านฟรีแล้ว
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เช็ดหน้าเช็ดหน้าสีเปื้อนหน้า
สีเปื้อนหน้า
และเราก็กำลังจะไปฐานต่อไปครับผมทุกคนครับผมครับเนาะนะครับเนาะ
นะครับผมนะครับเนาะ
นะครับผมนะครับเนาะ นั่นแหละครับผมก็คือฐาน
อะไรลวดลายใบไม้ศึกษาลวดลายใบไม้
เดี๋ยวเราก็จะว้าไปเลยหนึ่งสอง แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในฐานลวดลายใบไม้แล้วเขาก็ได้
ต้นอะไรอ่ะ
ให้เราทำการหาใบไม้อะไรก็ได้แล้วเราก็ไปลอกลายแล้วก็ไปแบบว่า วิเคราะห์แบบอนุกรมวิทยาทานนี่
อนุกรมวิธานไม่ใช่อนุกรมวิทยาทานไอ้นี่พูดผิดการจำแนกแบบอนุกรมวิธานเป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการตั้งชื่อการจำกัดความและการจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตตามลักษณะร่วมกัน
ว่าเขามีท่อลำเลียงไม่มีใบเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงคู่อะไรอย่างนี้ ขอโทษนะโอเค ฐานนี้ก็คือเขาให้ทำอะไรมันเป็นเกี่ยวกับความหนาแน่น ชื่อว่าฐานใต้ร่มของภาษา
39
เห็นหนึ่ง
1เห็นใบไม้
มึงเห็นหรือไม่เห็นหรือวะ ไม่เห็น และเราก็ได้ ปฏิบัติฐานสำหรับกิจกรรมที่1ปฏิบัติครบทุก4ฐานแล้ว เราก็จะไปรับประทานอาหารของว่างกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมเหยื่อล่ายาน
โอ้โอ้วาละเหยื่อ
เฮ้
ตลก
นี้ไหมสระมรกตศูนย์ความฮา ไม่เจอกันนานมากเลยอะ โคซ่าหมาระเบิด เวลาที่เราลอยคอรอคอยมาถึงแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะไปที่ห้องพักกัน ทายว่าเลขอะไร ไม่เห็นหรอกฮะ เฮ้ยอย่าให้คนรู้นะเว้ยเฮ้ยรับเนียนๆอย่าให้คนรู้ เก็บรับไว้นะเว้ยรับไว้รับไว้ เออรับไว้
มี ability มากพอ หลับไหมเปิดมาหลับไหมลงตีหน้า
ลงตีหน้าตามสไตล์พี่แจ็คคิดดีเอ้ยอย่า โอเค ตอนนี้ โอเค ในเมื่อเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เราก็จะไป เหยื่อล่ายานมาล่าเหยื่อกันทุกคน
ไม่ต้องอะไรไปเลย
ตัวแทนในการแข่งขันเกมนะคะเป็นเกมง่ายๆ หลังจากนี้น้องๆจะอยู่ในความดูแลของคุณครูแล้วนะคะไปกันครับทุกคน กูได้ช็อตจิ้นอีกแล้ว
คุณหนูอยากเข้าใกล้ผมเลยครับ
แต่ฉันอยากเล่นกับนายนี่นา
เรียบร้อยครับผมตอนนี้เรากำลังจะไป ทำปัดฉิม ที่ เราเป็นคนทำเอง
ขนาดนี้นะ
เราเป็นคนทำเองแล้วตอนนี้รีบมากเพราะเขาเปลี่ยนเวลาแล้วเรารีบมาเรารีบมา จบ เขาเรียกกินข้าวไม่ได้เรียกทำ ไม่เป็นไรวิ่งออกกำลังกาย แต่ตอนเนี้ยไม่รู้พี่ม.3เขารู้กันหรือยังก็คงรู้นานแล้วแต่มันทำจากใจอะสิ่งที่ทำจากใจอะถึงจะรู้อยู่แล้วก็ไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีอะ เห็นด้วยปะมีเหตุผลปะ
ก็ดีอะ
เออ
กินข้าวต้องอ้าปากรักเธอมากจริงๆ
อิ่มแป้แล้วนะจ๊ะทุกคน ชุบ ตรงนี้ไม่มีไฟเลยทำไมไม่มีไฟอะฮะพี่มรกต เราก็จะมาทำการดูดาวต่อ แล้วหลังจากดูดาวเราก็จะ ปิมหลังจากดูดาวเราก็จะ พาปิมไปซื้อยาอม
สวัสดีค่ะ นี่คือโฉมหน้าคนหน้าตาที่ดีที่สุดในนี้
Bombastic side eye.
นี่เหรอ นี่ ใจด้วยนะ
มี3 คน
ทุกคนครับผมเจอคนดังครับผม
ตอนนี้เราก็จะไปทำการเข้าฐานดูดาวกันนะจ๊ะหลังจากที่เราได้สันทนาการเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นดาวสักดวงเลย แต่ก็มันต้องมีบางอย่างให้เราเห็นแหละ ไปแต่ตอนนี้เห็นผี ว่ามัน มืดแปลกๆนะเว้ย
ใครมันไม่อาบน้ำวะชื่อย่อมันนี่ชื่อจริงนะว่าแต่มันสุกรักอะ
มันไม่ได้มืดสักเท่าไหร่อ่ะ ถึงแล้วสำหรับที่ดูดาวนะคะ มา เรามาเลือกที่ดูดาวกัน
ไหนวะดาว
ตอนนี้คือแบบนอนเรียงรายอ่ะ
A few moments later.
นี่ ผ่านไปกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ระวังมันไม่โล่ไม่นะ เราดำไปแล้วข้าวหอม
ดำเลยเหรอ
お前はもう死んでいる。何？
ฝากไอจีด้วยนะคะ ITZQHWNG
โสด
RQMIIEP ใช่
หลังจากนี้ เราจะทำการเซอร์ไพรส์ ด้วยฝีมือของพวกเราเอง แต่ว่าตอนนี้เราต้องเงียบๆเพราะเรากำลังหลอกเขาว่าเราจะเข้านอนแล้วเพราะฉะนั้นอย่ามีพิรุธนะว่าอย่ามีพิรุธพี่อย่าไปบอกเขานะ อย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธเลยอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธพอแล้ว
2,000 years later.
귀찮아. 귀찮아.
ไม่ไหวแล้วจ้า เสียงไปหมดแล้ว
Queen never cry.
เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ ปึ๊บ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 
อะไร
5 ทุ่ม
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
ตอน 51คือจะเที่ยงคืนแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะไปรับอากาศหนาวในเขาใหญ่ เขานัดเรา7 โมง แต่ก็นั่นแหละ ก็นอนดึก ตอนนี้คือ
That's so true เลยว่ะ
เหลือ4 คนเพราะ แตกหนึ่งไปแล้วหนึ่ง เอาเป็นว่าเราจะนอนแล้วเพราะว่าเราจะได้ พักผ่อนให้เต็มที่
เด็ดกูแน่ อีนางชั้นต่ำ ปิมปิมปิมมาขี่ด้วยกันเร็ว
ผมได้ยินเสียงอะ
มาขี่มา
ได้ยินเสียงแบบช่วยด้วย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เอาละเอาละ เอาละเอาละ ต้องนอนจริงๆแล้ว นอน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ
ตีห้าจะไหววะ ตีห้า
เราตูดมึงมาวางไว้บนขา
ตีห้า
ตีกูทำไมเนี่ย
ตี 5:98 นาที
ตีห้าเก้าสิบแปดนาที
หนาว
เราจะไป ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอย มันไม่อาบน้ำอ่ะ
ตาลาดิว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 ลงดิวเลิฟฉันไม่มีหรอกใจ มีแต่ดิวเลิฟ ใช่ไหม
ฮัลโหลพี่ครับเอาคนบ้าไปหน่อย
สอง เย้ อร่อยมาก เย้
เย่ เย่ เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะมาทำกิจกรรมกันต่อ เนาะ
ฮ่าฮ่า
พังทลายทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรแล้ว
พังสลายแล้วฉันจะเดินไปได้ยังไงต่อ
เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเอาตัวจรวดของเราไปทดสอบจริงว่ามันใช้ได้ไหม
One hour later.
เอาไปพี่ให้
ค่ะอันนี้มันตกแล้วอะ ตกไปในน้ำตอน มาไล่
<laughs>
ทุกคนคิดว่าแซ่บไหมครับ นี่
เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมทุกอย่างครบหมดแล้ว สีฟ้าก็เป็นสีที่ชนะไปก็คือสีเรานั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นสีชมพูมันได้ที่สอง <laughs> ก็ทำเสร็จแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะกลับบ้านกัน เย้
สะใจเกินไหม
แต่ว่า ไม่หรอกได้มากกว่านี้อีก กูดบอยฝั่งน้องเต็มมัมมัมมัมกูดบอย
โอ๊ย หมู
ค่ะ อันนี้เขาก็แวะให้เราซื้อของฝากนะคะ เราก็ได้ซื้อกะหรี่ปั๊บมา เย้
คลิปนี้แอบมันนี่มันถ่าย จะบอกว่ามันนี่มันเป็นหมูมันคือความลับมายาวนาน80 ปีมันมาแล้ว มันนี่มันถ่ายอีกแล้ว แต่มันอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่ได้ยินที่พูดหรอกเพราะพูดเบามาก จะบอกว่ามันน่ะเป็นหมู มันเป็นหัวหน้าแก๊งหมูป่า ไม่ใช่หมูป่าธรรมดานะเป็นหมูป่าซิกมาด้วย
คนตรงนี้มันคนเสียสติหมดเลยที่พยายามจะคุยกับกูเนี่ย
คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
หนูค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสีฟ้า ทุ่งหญ้าสีเขียว แต่พี่รักหนูคนเดียว แต่สีชมพูน่ะลองมองไปทางนี้ <laughs> ดูแล้วจะรู้ แล้วเราก็ถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยแล้วครับทุกคน เย้ จบทริปอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนสำหรับการไปเขาใหญ่ซับใต้เขาใหญ่2 วัน 1 คืน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดไม่มีกด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย